ยินดีต้อนรับสู่ Little Energy Hunter การแข่งขันของ MatataWorld Robotics Competition
Little Energy Hunter เป็นการแข่งขันที่ออกแบบโดย MWRC เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะ coding และการทำงานเป็นทีมของเด็กๆ
การแข่งขันที่ต้องผ่านด่านต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน เป็นเกมการแข่งขันเพื่อให้ได้สมบัติอันล้ำค่า การแข่งขันจะทำให้เด็กๆ เข้าใจถึงจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน MWRC
แต่ละทีมประกอบด้วยผู้เข้าแข่งขัน สอง คน ที่จะร่วมมือกันทำภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์ด้วย Matata Bot สอง ตัว ทีมจะต้องปฏิบัติ สาม ภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์ นั่นคือ
Activating Password Collecting Energy และ Guarding Energy เพื่อรักษาชัยชนะครั้งสุดท้าย สนามแข่งขัน Little Energy Hunter ประกอบด้วยแผ่นภารกิจขนาด สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร Light Box สอง ชิ้น Task Point Sensor สอง ชิ้น Energy Block สิบหก ชิ้น ซึ่งในหนึ่งสนามสามารถแข่งขันได้ครั้งละ สอง ทีมพร้อมกัน
ภารกิจ Activating Password จะทดสอบทักษะของผู้เข้าแข่งขันในการสังเกต การวางแผนเส้นทาง การ coding และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ผู้เล่นทั้งสองคนของแต่ละทีมจะต้องร่วมมือกันควบคุมหุ่นยนต์จากจุดเริ่มต้น ผ่านการ coding ด้วยชิ้นส่วนบล็อกคำสั่ง และวางแผนเส้นทางที่จะไปให้ถึงตำแหน่งที่กำหนดเพื่อเปิดใช้งาน Command Password บนพื้นที่ Activating Password จะมีอุปสรรคจำนวน หก ชิ้น โดยมีการวาง สี่ ชิ้นในตำแหน่งที่กำหนด และอีก สอง ชิ้นจะถูกสุ่มเลือกตำแหน่งการวางโดยกรรมการ และวางตัวอักษร A ถึง N และหมายเลข หนึ่งถึงสิบห้า ก่อนเริ่มภารกิจ Activating Password แต่ละทีมจะต้องติดตั้ง Task Point Sensor บนหุ่นยนต์ของพวกเขา เมื่อหุ่นยนต์ไปถึงจุดที่กำหนดและทำงานอย่างเสร็จสมบูรณ์ Light Box ที่ด้านข้างของสนามแข่งขัน จะทำให้ไฟสปิริตที่มีคำตรงกันสว่างขึ้น
ก่อนเริ่มภารกิจ Collecting Energy ผู้เข้าแข่งขันจะต้องปรับแต่งหุ่นยนต์ เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้าย Energy Blocks ได้ เมื่อภารกิจ Collecting Energy เริ่มขึ้น หุ่นยนต์ทั้งสองตัวของแต่ละทีมจะต้องเริ่มต้นจากพื้นที่เริ่มต้น และเคลื่อนย้าย Spirit Energy Block จากพื้นที่ Energy ของตนเอง ไปยังพื้นที่วาง Spirit Energy Blocks ระหว่างการทำภารกิจนี้ หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้เพียงครึ่งหนึ่งของพื้นที่สนามเท่านั้น ระยะเวลาในการทำภารกิจนี้คือ สอง นาที และเป้าหมายคือการขนส่ง Energy Blocks ให้ได้มากที่สุดไปไว้ยังพื้นที่สำหรับวางภายใน สอง นาที
ระยะเวลาของการทำภารกิจ Guarding Energy คือ สอง นาที ภายใน สอง นาทีนั้น หุ่นยนต์จากทีมคู่แข่งสามารถข้ามเส้น center เพื่อเคลื่อนย้ายและรวบรวม Spirit Energy Box ได้ เมื่อหมดเวลา Energy Blocks ในพื้นที่สำหรับวาง Spirit Energy Box ของแต่ละทีมจะได้รับคะแนนสำหรับภารกิจ Guarding Energy หนึ่ง นาทีหลังจากการเริ่มต้นภารกิจ Guarding Energy จะมีการสุ่มไฟ Spirit บน Light Box ข้างพื้นที่สนามของทั้งสองทีม เมื่อสิ้นสุดการแข่งขัน ถ้ามี Energy Blocks ในพื้นที่สำหรับวางตรงตามไฟ Spirit ที่สว่างขึ้นในสนามของคุณ คุณจะได้รับคะแนนพิเศษ Collecting Energy และ Guarding Energy เป็นภารกิจฝึกทักษะการจัดการและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของผู้เข้าแข่งขัน
คะแนนรวมที่ได้จากการแข่งขันของแต่ละทีมเท่ากับคะแนน Activating Password บวกคะแนน Collecting Energy บวกคะแนน Guarding Energy คะแนนสูงสุดที่เป็นไปได้คือ สี่ร้อย คะแนน
การแข่งขันนัดเดียว ผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับคะแนนสำหรับการแข่งขันเป็นหลัก ทีมที่มีคะแนนสูงกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ เมื่อคะแนนรวมของทั้งสองทีมเท่ากัน การจัดอันดับจะขึ้นอยู่กับเวลาที่ใช้ในการทำภารกิจ Activating Password ทีมที่มีเวลาน้อยกว่าจะเป็นผู้ชนะ
มาร่วมสนุกกับ Little Energy Hunter ที่น่าตื่นเต้น และเข้าใจจิตวิญญาณของการแข่งขัน MWRC กัน
gammaco ประเทศไทย จำกัด